รายงานผลการปฏิบัติงานของนายวุฒิชัย สุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยางช้าง ในด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารงานจัดการศึกษา ด้านวิชาการ จัดกระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ด้านการบริหารงานบุคคล มอบหมายงานตามความสามารถและความถนัด ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรได้พัฒนาความรู้ ด้านงบประมาณ กำหนดกรอบงบประมาณ และดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านบริหารงานทั่วไป ปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารงานเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ และแผนพัฒนาการศึกษา และนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และได้จัดทำประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการโรงเรียนเป็นฐาน School Based Management และแนวคิดเชิงระบบ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองยางช้าง ผ่านการคัดเลือกผลงานที่เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติที่ดี Best Practice การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่ โรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทั้งหมดที่กล่าวมาได้ปฏิบัติงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย มีความอุตสาหะในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองช้างประสบความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับสามดาว ประจำเขตตรวจราชการที่สาม สอง โรงเรียนผ่านการประเมินระดับเหรียญทองนโยบายข้อที่หนึ่ง เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่ สาม เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบ จำนวน สิบเอ็ด รายการ ได้เหรียญทอง แปด รายการ เหรียญทองแดง สอง รายการ เข้าร่วม หนึ่ง รายการ